สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็มารดน้ำผักนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ก็เอาไดลงนะคะ แล้วก็รดน้ำผัก อันนี้นุ่นนั่งอยู่ ใต้ต้น ทานตะวันนะคะ ทุกคน อันนี้มันก็เป็นต้นทานตะวันนะคะ ที่อยู่ข้างหลังนุ่นนี่นะคะ ทุกคน ทานตะวันต้นนี้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่านุ่นปลูกตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะนุ่นปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วทีนี้นุ่นก็ไถนะคะ แล้วนุ่นก็ไถกลบแล้วทีนี้ก็ พอหลังจากที่หิมะหมดไปใช่ไหมคะ เมล็ดมันก็เริ่มงอกออกมาจนต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่ายังไม่มีดอกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ร้อนมากนะคะ แต่วันนี้เหมือน ฝนจะตกนะคะ ทุกคน เพราะว่าฟ้ามันครึ้มๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็พกน้ำมาดื่มนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลังจากนี้ก็จะไปทำงานต่อนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนอุปกรณ์ใส่ ของกินนะคะนุ่นก็ใส่ของกินมาจากบ้านนะคะ อาหารเครื่องดื่มน้ำขนมอะไรก็ใส่มา ในกระบุงอันใหญ่นี้นะคะ ทุกคนลักษณะเหมือนกระบุงที่ไทยเลยนะคะ กระบุงอันใหญ่ ๆ นะคะอันนี้สามีซื้อให้ตอนซื้อให้ตอนแรกก็ดีใจมากนะคะ พอหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ผักกลับบ้านนะคะ ไว้ไปทำกับข้าวนะคะ ใส่ของกินมาแล้วก็ใส่ของกินกลับนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นุ่นจะพาไปดูต้นแครอทนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นุ่นปลูกแครอทไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ ต้นทานตะวันเมื่อกี้นะคะ ทุกคน แดดออกแล้ว แดดออกแล้วก็ลืมตาไม่ขึ้นนะ เพราะว่าแดดมันจัดมากนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ เวลาขับรถก็ต้องใส่แว่นตานะคะ มองไม่เห็นถนนนะคะ อันนี้ต้นแครอทนะคะ ทุกคน ก่อนหน้านี้นุ่นปลูกแครอทไปนะคะ แครอทนุ่นก็ เริ่มจะลงหัวแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นุ่นก็ปลูก อันนี้คือปลูกครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกแครอทไปครั้งแรกนะคะ มันมีหนอนน้อย นี่ทุกคน มันมีหนอนน้อยนะ อันนี้คือมันเริ่มจะลงหัวแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่นุ่นปลูกไปนะคะ นุ่นก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ นุ่นก็ทยอยปลูกทีละ10ต้น 15ต้นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่ปลูกไปครั้งแรกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมีอีกรอบที่สองนะคะ ครั้งที่สองที่ปลูกไปนะคะ ทุกคน อันนี้คือครั้งที่สองนะคะ ที่ปลูกแครอทนะคะ นี่นะคะ ต้นที่เริ่มจะลงหัวก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ส่วนต้นที่ยังไม่เริ่มลงหัวนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นุ่นก็ปลูกไป ประมาณ15ต้นนะคะ รอบสองนะคะ เดี๋ยวพอตอนที่มันลงหัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนมาเก็บแครอทนะคะ วันนี้ วันที่มันลงหัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนมาเก็บแครอทนะคะ แดดร้อนมากนะคะ ทุกคน ที่ไทยแดดร้อนไหมคะ ก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ อันนี้ทุกคน ดู คะน้าใบกาบหอยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นุ่นปลูกไปนะคะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนมันก็มีหนอนบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่มันก็กินได้นะคะ แต่คือนุ่นน่ะนุ่นจะกินแค่ส่วนตรงก้านตรงนี้นะคะ ทุกคนใบนี้ไม่กินนะคะ ใบนี้ก็ เอาทิ้งไปนะคะ กินแค่ก้านตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้ายอดอ่อนนะคะ ยอดอ่อนก็ กินได้นะคะ ใบที่ไม่กินเพราะว่า บางทีนะคะ เอาไปทำกับข้าวเนี่ย สามีก็ไม่กินใบเราก็เลยกินบ้างไม่กินบ้างนะคะ ก็เลยเอาทิ้งไปเลยดีกว่านะคะ แต่ใบอ่อนนะมันกินได้นะคะ ใบอ่อนนุ่นก็กินนะคะ แต่ว่าใบแก่ก็ไม่กินนะคะ มันหยาบนะคะ มันหยาบ อันนี้นะคะ ทุกคน คะน้าใบกาบหอยนะคะ ที่นุ่นได้เพาะไปตอนแรกนะคะ ลำต้นอวบๆนะคะ ทุกคน คะน้าใบกาบหอยนะคะ ผักมันไม่สวยนะคะ ทุกคน เพราะว่านุ่นไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ นุ่นก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่านุ่นก็มีรดน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่นี้นะคะ แต่ว่าถ้าฉีดยาพวกยากันแมลงนี่คือไม่ได้ฉีดนะคะ มันฝนจะตกเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้ทุกคนผักปังของนุ่นนะคะ อันนี้ผักปัง อันนี้ก็ต้นจะมีต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ทุกคน นุ่นไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ จริงๆนุ่นปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ นุ่นปลูกหกต้นนะคะ มันก็ตายไปต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นุ่นยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ผักปังนะคะ ว่าจะไม่ฉีดนะคะ ปล่อยให้เขาโตธรรมชาตินะคะ แต่ว่ารดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยปกติพอนะคะ ผักคะน้านุ่นเคยปลูกไว้ในเฮาส์นะคะ ทุกคน คือใบมันสวยแล้วก็เขียวกว่าที่ปลูกไว้ข้างนอกนะคะ ปีที่แล้วนุ่นนะปลูกไว้ในเฮาส์นะคะ ปีนี้นุ่นก็ลองเอามาปลูกที่ข้างนอกนะคะ ก็ใบจะไม่สวยนะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ มันก็เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ทุกคน ผิดบ้างถูกบ้างก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ นุ่นก็ยังปลูกผักไม่เก่งนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนมีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ในเรื่องของการปลูกผักนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ